เขาไม่พูดอะไรมาเกือบตลอดวัน
ครับ สวัสดีครับ
มาในบ้าน
วันนี้ก็
อนุญาต
เอาแปดมิลนะครับ สูบมือนะมาดูอีกหนึ่งตัวนะครับ
นี่บ้านลุง
ตัวนี้เป็นทรงที่ลูกค้าขอมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ
อย่างนั้นเหรอครับ
ลูกค้าแบบขอแบบเรียบๆ ไม่แกะลายไม่อะไรสักอย่างครับ
ก็ไม่ใช่เขาแต่อย่างใด
โถ่เอ้ยตอนแรกเราไม่ยอมให้เขามาอยู่แต่เขาก็ขอร้อง
นี่นะครับ
แต่เพราะเขานามสกุลชเวสามีฉันก็นามสกุลชเวเลยรู้สึกสงสาร
ตัวนี้รางประมาณสิบสี่ถึงสิบห้า มิลนะครับแก ลูกค้าบอกนะครับ
ฉันก็เลยให้เขาอยู่
ผมก็ทำเลยทำสิบห้ามิลไป
เขาไม่สามารถทนเห็นเขาใช้ชีวิตอยู่บนสะพานได้อีกต่อไป
ตัวนี้ของแกบอกว่ายาว ยี่สิบ เซน
ให้ห้องนี้กับ
ผมก็ทำ ยี่สิบ เซน ตรงนี้ไปตรงนี้นะครับ
แต่สบาย
ลองตัวนี้ สามสิบสาม สามสิบสาม มิลครับ
หญิงสูงวัยคนหนึ่งได้มาหาเขาที่สะพาน
ฉันซื้อของกินมาให้นะ มีเนื้อ
ส่งกำคอแกบอกเอาแบบธรรมดาแบบเรียบๆง่ายๆนะครับ
ซีอิ๊ว เมื่อไหร่ก็ได้นะ ไม่เสียหรอก กินข้าวเที่ยงหรือยังล่ะฮะโถเมื่อวานฝนตกหนักเลย
ลองก็แบบนี้นะครับ ตัวนี้แกบอกว่าคอเล็กๆนะครับ ผมก็ทำให้แบบเล็กๆนะครับ ตัวนี้ครับไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ
ที่นี่อ่ะเมื่อวานฝนตกนะ อ๋อตกใช่ไหม แค่ไหน
ใครสนใจก็ นี่นะครับ ช่องทางการติดต่อของผมนะครับ
ชเวซองด็อกอายุเท่าไหร่
ยัง ทำอยู่เรื่อยๆนะครับ รับทำอยู่เรื่อยๆนะครับ ท่านใดที่
โอ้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 
สั่งงานมาแล้วก็ใจเย็นหน่อยนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้กำลังเร่งทำให้สุดๆเลยครับ
เวซองด็อกคือน้องชายของฉัน
ตัวนี้ก็จะส่งลูกค้านะครับ
ของฉันนะ
เอาลูกค้า
ฉันก็เป็น
เวลาจะส่งลูกค้าผมก็อัปเดตให้ดูตลอดนะครับ บางครั้งลูกค้าเขาบอก
เรียก
รีวิวให้ดูหน่อย
เออเรียกพี่หน่อย
ครับ ผมก็รีวิวให้ดูนะครับ
เออดีมากโอ้
นะครับ ตัวนี้เป็นไม้ขี้เหล็กนะครับ สีดำตัดสีแดงนะครับ มันจะสวยหน่อยนะครับ นี่นะครับ
แบบนี้ไม่ร้อนเหรอฮะ
หน้านี่ก็ ขอบนี่เป็นไม้ขี้เหล็กนะครับ
ดีกว่าไม่ต้องใส่หมวกหรอก
ครับผม ถ้าใดสนใจก็นี่นะครับช่างแบบบ้านๆนะครับ
ดูเหงื่อ เยอะไปหมดเลยละ
งานก็แบบบ้านๆนะครับ
ใครกัน ถึงได้เข้ามาคุย
สนใจก็โทรมาตามนี้นะครับ
ทั้งที่เขาไม่เคยยอม
โอเคครับผม ครับผม สวัสดีครับ